กว้างแม่
เสียคอลินไปมาก
เดี๋ยวก็โดนเขาตบ
สวัสดีค่ะอยู่กับคิตตี้กันอีกแล้ววันนี้จะมา
แม่แก่ขนาดนี้นะยังไปซ่า
รับคำท้าค่ะร้องเพลง
ไม่กินก็คือไม่กินไม่กินก็ไม่ต้องซื้อ
เองจากช่องนี้เลยนะคะวันนี้คิตตี้จะมาร้องเพลง
คอยด่าแม่ก็นอน
กด ไม่เอาค่ะจะมาร้องเพลงอะไรดีเนาะ
หลอกลวงด้วย
ต้องดูกันเองเนาะว่าคิตตี้จะร้องเพลงอะไรก็ต้องเอาช่องเดิม เฮ้ยผิดช่อง
ยอมรับความจริงเถอะค่ะ
โอเคเจอแล้ว
เพราะว่าตอนนี้คลาร์ค ครูเกอร์เองก็รู้ความจริงแล้ว
โอเคนะคะนั่นก็คือเพลง ระวังตัวไว้ให้ดีนะคะมาชมกันเลย
ฉันว่าคุณไม่ควรทำแบบนี้นะคะ
ระวังตัวไว้ให้ดีระวังตัวไว้ให้ดี ระวังไว้ให้ดี ระวังไว้ ระวังไว้ให้ดี ระวังตัวไว้ให้ดี ระวังตัวไว้ให้ดี ระวังไว้เพราะเธอไม่มีวันยอมแพ้เพื่อเตรียมใจเราจะสู้ต่อไปแค่ได้มารวมใจแม้ว่าเราเคยมีหัวใจ ทำเอาไว้แค่ได้มารวมใจแม้ว่าเราเคยแพ้มาแล้วแต่แค่นี้มีวันพวกเราจะต้องเข้าไปเพื่อฉันไม่ยอมมันจะมาหัวใจทำเอาไว้แค่ได้มารวมใจ You got magic na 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 Let's go one record You got magic na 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 na
นี่หนูจะไม่คุยกันเลยเหรอลูก
Let's go one record
หนูจะอยู่แต่กับโทรศัพท์เหรอ
พูดกันมาจะนานห้องเรื่องนี้ก็ว่าเราจะ
ไม่หนูจะไม่คุยกันเลยเหรอลูก
ได้กัน
ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงคะไม่พอกับใคร
พวกเราพวกเราพวกเราต้องมีชื่อเสียงไม่ว่าเราจะชนะก็ชนะอยู่แล้วพอเราเอาหูมาฟังแล้วก็เอาตามาทำประโยชน์แล้วเราก็มีสมองไว้ทำบ้านหลังนี้เราใช้ทำเอง อยู่กันนะจ้าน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 า Let's go run the code ดูกันนะจะชนะนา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  Let's go
ซ้อม
run the code
ท่านเราบอกพ่อมันต้องคิดค่าติดด้วย
พวกเธอเตรียมใจที่จะแข่งขัน
คิดค่าติดพันหนึ่งคิดตังแล้วคิดค่าติด
ระดับน้ำให้รู้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ
พอมีตังก่อน
ต้องเลยแพ้แพ้แพ้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างเดินจ้องตา
เบื่อ
ระดับน้ำเพราะเธอต้องรู้ว่าโรงเรียนฉันมีชื่อเสียงเพราะว่าเราต้องแพ้แพ้แพ้ไป
ตอนแรกเขาก็จะเขายืมตังค์เขา
ที่ต้องการที่พวกเรา จะชนะมันให้ได้
ยืมตังค์ ยืมไปสามพันยืมตังค์โอโอไม่รู้ว่ายืมทำไมยืมไปทำสระแหละ
พวกเราควรจะแข่งขัน ที่ผู้ใช้
พอตอนหลัง
ในพวกเรา
โอพอถึงเวลาคืนเขาบอกว่า
พวกเราควรจะเป็นต้องการ
เนี่ยตังค์ที่ยืมไปเอาไปทำสระน้ำแล้วนะสามพัน
จะ ใช้ในพวกเรา
ยังไม่มีเลย
พวกเราต้องไม่ยอมแพ
คืนโอก็เลยบอกว่า โอก็เลยอึ้งแล้วเขาโอก็แล้วเขาก็เลยบอกแล้วจะช่วยไหม
้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำมันจะไหม
เราพูดไงเราพูดอะไรออก โอก็บอกอ๋อพ่อไม่ต้องคืนหรอกคุณพ่อก็เอาไปเถอะสามพันอ่ะ
ไหนๆก็อยู่ข้างนี้แล้ว จะยอมแพ้โอกาสแบบนี้มันไม่ดี
ทั้งที่ตอนนั้นโอก็ไม่มีนะ ทั้งที่โอก็ไม่มีแม่โอก็เลยบอก
เพราะฉะนั้นฉันต้องสู้ว่าใครที่ใคร
โอก็เลยบอกอ๋อให้พ่อไปเถอะโอไม่ได้บอกให้เขาคืนด้วยนะ
เธอทำได้ไหมเธอทำได้ไหม ใครจะชนะ เธอมั่นใจใช่ไหม
แม่ก็ไม่ต้องพูดไปนะ
ระวังไว้นะ
เพราะที่ตอนนั้นโอก็ไม่ได้มีตังค์แต่โอเห็นว่าเออช่างมันทำให้พิตตี้สามพันนะ
เธอต้องชนะนะ ใครจะผ่านน่ะ บอกฉันได้ไหม
แล้วเขาก็ลงแรงละ
อย่าบอกฉันมาใครจะชนะ ตอบฉันเดี๋ยวนี้ เธอตอบผิด
แม่โอถึงบอกว่า บางทีก็คิดเหมือนกันนะ
นะคะ ก็มาดูกันด้วยนะคะ
พี่จะให้กับปูอะไร
ก็มาดูด้วยนะคะสำหรับช่องนี้เลย ไอ ดี อะไรต้องไปดูก่อนค่ะ นี่นะคะรับคำ ทำเพลง
เขาไม่ได้คุยหรอกเขารู้เอง
ไอ ดี อะไรไปดูกันเถอะ รับคำท้าจากคนนี้นะคะ นี่ ไอ ดี ตามนี้เลยนะคะ subscribe เอาไว
ปล่อย อย่าไปใจ้ร้ายอย่า
เลยนะ
แล้วก็อย่าแช่งนะถ้าแช่งเขาตัวเองเพราะเขาไม่ได้ยิน
โอเคนะคะ
ถ้าแช่งให้เขาได้ยินโอเคแต่ถ้าเขาไม่ได้ยินเขาตัวเอง
บ๊ายบายค่ะ
อวยพรเข้าไปมันจะได้เข้าตัวเอง